เป็นประเด็นกันมากมาย เป็นที่ถกเถียงกันนะครับสำหรับเรื่องของชุดนักเรียน ว่าตกลงแล้วมันยังไง เขาก็บอกว่าคำสั่งประกาศเนี่ย ไม่ได้ประกาศให้ยกเลิกนะ แต่ให้ยกเว้นนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นของเรื่องของยกเลิกกับยกเว้นเนี่ยมันไม่เหมือนกัน การยกเว้นการแต่งกายชุดนักเรียนเนี่ยมันก็หมายถึงว่าให้เด็กเนี่ยมันมีความจำเป็นในเรื่องของการหาชุดตามระเบียบมาใส่ ก็อาจจะยกเว้นว่าไม่ต้องใส่ชุดนักเรียน โดยให้เลือกใส่ชุดที่เหมาะสม เช่นชุดพละหรือชุดที่มีอยู่ไปก่อน เมื่อหาชุดนักเรียนใส่ได้แล้วเนี่ยก็กลับมาใส่ชุดนักเรียน งงไหม เออ ประมาณนั้นอะ นึกออกไหม จะใส่เหมือนเดิม ยกเว้นก็คือ ไม่ได้ยกเลิก ใครใครจะชุดนักเรียนก็ใส่ไปก่อน มันเป็นการแบ่งเบาภาระครอบครัว นึกออกไหม อืม ประมาณนั้นก็ เอ่อ ชุดนักเรียนเหมือนเดิม แค่นั้น นะจ๊ะ ชุดนักเรียนเหมือนเดิม แต่ว่าหาไม่ทัน เงินไม่มีอะไรต่างๆนานา ก็อาจจะชุดพละยิงยาว หรืออาจจะเป็นในชุดที่มีใส่ไปก่อน อืม หาเงินซื้อชุดนักเรียนได้ก็กลับมาใส่ชุดนักเรียน ตามนี้นะ